สวัสดีค่ะ เจออีกแล้วเอาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
นี่มาดาม ไป
ไปลุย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 
เลยมากันเป็นกลุ่มรุ่น มาดามเห็ดมัชรูม
อันนั้น
Enjoy Lifestyle เดนมาร์กแล้วก็อะไรนะมาม่า
มาม่าดีโคแช่น้อย
Mushroom DK ไปจ้ะ ไปกันต่อ อันนี้ก็คือ จ้ะ โอ้โหวันนี้เอ้ยปากแดงเลยเนี่ย นู่นค่ะ ไปอยู่กันข้างหน้านู่น ไปดูกันเลยค่ะ หนาวมากวันนี้ค่ะ นู่นเขาเก็บเห็ด ดำกันเราได้เจอแต่ป่าหนึ่งดอก หนึ่งดอกหนึ่งดอกนี่ค่ะ อย่าเน่านะอย่าเน่านะ เน่าแล้วจ้ะน้องจอย เน่าแล้วใส่บ่ได้แล้วเน่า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  เสียดายเน่าแล้วจ้ะ เน่าเน่าเน่า โอ้ยไอ้แฟนไอ้น้อง เขา ใจดีเขามาหาไว้ให้ บอกมาให้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ให้เดินมาทางนี้ นู่นเขาก็ปลาแตกสวดๆกันอยู่ข้างโน้นนู่น เลยมานี่ เดี๋ยวสิเดินไปหาเขาแหละ ยิ่งกับพี่อีกอะ
ก็ละมุดไงเพิ่นเอาว่าจังสั่นเพิ่นว่า
มาดามเห็ดยิ่งกับพี่อีกอะ โอ้สนุกม่วนหลายนู่น
เบิ่งจ้ะ
เออ ม่วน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 
ม่วนคักม่วนแน่จ้ะ
มันคัก
กลมโก้กลมโกยกลมกลมเงยเงยมาเลย
กลมโกกลมโกย กลมโกกลมโกยงุมงุมซาวซาวเพิ่นน่ะ
งงงสาวสาว
พี่ละไม้เพิ่นปีนหลายมันอยู่ข้างตอไม้พี่ละไม้เห็นบ่นั่น
เอ๊ะ
เพี่พาฟังทั้งพี่จ้ะฟังทั้งอันอีสานพี่ฟังทั้งอุดรพี่จ้ะ
โอ้จ้ะโอ้งามคัก
ทางโน้นก็มีนะไปทางถ้าตรงนี้ไม่มีเราไปทางโน้นก็ได้
ใส่เบิ่งเป็นพุ่มเป็นกอเพิ่น
โกยกลมกลมเงยเงยเอาเก็บเก็บเก็บ
บ่เก็บได้จ้ะพี่ละไม้โอ้ยบุญน่ะ
เก็บเก็บจ้ะ
เวลาเราไม่เยอะพี่ละไมเราซาวเลย
เดี๋ยวมันมืดไง หนังไก่หนังไก่หนังไก่ ใช่ใช่ไปเก็บ
เก็บหมดนะ
หนูถ่ายได้ไหมคะ
จ้ะ
หนูถ่ายได้ไหมคะ
เอาดิ
เอามาทางนี้ค่ะ
นี่ดอกแรกขาใหญ่ๆ
โอ้โหนี่ขาไปเลย ข้างหน้าน้องจอย
นี่ไง
นู่น เห็ดเหลือง มาแม่ นี่ ไม้บังอยู่ ปลาเห็ดพี่ว่าต้องไปอีกหน่อยมั้ง มันหาช่องเข้าไม่ได้อ่ะ
<laughs> จำช่องเข้าไม่ได้
จำช่องไม่ได้
มันแหว่งแหว่งเนี้ย
ไอ้นั่นกินนะ
อ๋อแมงเจ้าที่เขากิน
พี่พรมาเจอเห็ดมันปูจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้า
ฮะ
ไงนึงพี่น้อง มันปูจ้าเห็ดมันปู
อือฮึ
โชคดีจ้าโชคดีพ่อแม่
อ้าวคือถนนใหญ่ตัวน่ะนะ
จ้านี่ถนนอยู่นี่แหละค่ะ
รถวิ่งอยู่เลย
เราก็เลี้ยวขวาไปก็เจอรถเราแล้ว
อือฮึ
เห็นไหมจ้า โอ้
นี่อีกดอกนึง
มาจ้ะ
นั่นน่ะ
เห็ดมันปูจ้า
ไอ้ขาวๆนั่นใช่ปะ
พี่พรเหยียบดอกนี้
นั่นหนูเหยียบสองตัว
ว้าย โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษ
นี่ อือฮึ
แล้วตะกร้าหนูเดี๋ยวพี่ก็เอาไปด้วย
ทำไมจ้ะ
มันปูจ้าอู้สวยพี่พรสวย
โอ้ย
แตกตัวนี้ ลูกตะกร้า
เข้าหาช่องไม่เจอ นู่น
ช่องเข้าไม่เจอ
หาช่องเข้าไม่เจอ
นี่แตกเลยพี่น้อง
ไหนอะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันปูใหญ่เห็ดมันปู
หาช่องเข้าไม่เจอขอโทษที พี่ก็ ไปทางโน้นฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูเห็ดหนังไก่กับเห็ดไอ้คันยูไอ้คันทารันน่ะ แล้วน้องจอยไปไหนแล้วล่ะ อ้าวอย่าบอกนะ เมื่อกี้ลืมถ่าย จะมีอยู่ เจอแล้วเจอแล้ว โหเดิน เห็ดมันจะวายแล้วก็เลยเดินไกลหน่อยนะคะ นี่จ้ะ
มีคน เก็บแล้ว
เนี่ย ใช่ แต่ของหนูมันยังไม่ได้ตัดขานะพี่
นะ
เนี่ย จ้ะ สวยเลย
แมงนี่มันก็มากินไอ้ตัวดำๆ
โอ้โห เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บขอถ่าย ถ่ายรูปกัน
ดอกใหญ่งาม
ขอบคุณค่ะ ค่อยๆ
จะไม่งั้นมันหัก
มันแตกจ้ะ
เพราะว่ามันกรอบ
จ้ะ
ดอกสวยสวย กรอบ
จ้ะใช่
หัก
เอามีดไหมคะหรือว่านั้นง่ายกว่ามีดเอาไหมคะ
ไหม มีดมีอยู่อ่ะ
อ๋อ เออ
เออ
ก็ง่ายอยู่
เนี่ยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ สวย
ช่วยค่ะ นี่อีกหน่อย มันก็จะวายแล้วเนาะ
สวยดิ
จ้ะ
เอา มันดิ้นได้เลย มันดิ้นได้
เห็ดดิ้นได้
มันดิ้นได้ กินก็อาศัย
ได้เห็ดอันนี้อร่อย
มันก็อยู่กับธรรมชาตินี่แหละเนาะ
จ้ะ
ดอกสีเหลืองสวยสวย
ค่ะ
แพงด้วยนั่นน่ะเห็ดนี่น่ะ
ใช่ค่ะ
ขีดหนึ่งตั้ง
ซุปเปอร์มาร์เก็ตหน่อยเดียวเองไง
ขีดหนึ่งเท่าไหร่ขีด30
แพงมาก
โคน
จ้ะ
จ้ะ
ใช่ พี่ก็เก็บทนุถนอมมากหนูนี่มันปึดปึด
มันเก็บ อ่ะไม่งั้นมันหัก
ดึงหักหมด
นะ
จ้ะ
สวยนะ
สวยสวย
ต้องเก็บทนุถนอมไม่งั้นมันหักใช่
เป็นดอกไม้เลยอะ จ้ะ เป็นดอกไม้เลย
สวยนะ
จ้ะ
ดอกไม้ประดับป่า สวยจ้ะ สีเหลือง
แต่ว่าคนชอบกินไง
สีเหลืองสดใส นะคะ
สีมันสวยจริงๆ
สีมันสดใสมันมองเห็นไกลด้วย
จ้ะ
สีสว่าง
จ้ะ
คนแดนก็ชอบกินมาก
ใช่ค่ะพี่
ใช่ มันเป็นกรอบอาหารแดนอย่างดีเลยล่ะ
จ้ะ ใส่อะไรนะวิปปิ้งครีม
ใช่ เอาไปผัดกับเนยไหมหอมหอม
จ้ะ ใช่
แล้วก็ต้มสปาเกตตี้ลง
ใช่ใช่
นะ
เห็ดนางไก่นางไก่ ก็ได้โยข้างหลังพี่เนี่ย ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี เนี่ยน้องแพทน่ะ นี่นู่นนู่นตั้งกันนู่นเลย
แพทมองไม่เห็นอะไรเลยพี่พร
แดดเอาเหยียบแล้วเหยียบเหยียบตรงนั้น
เหยียบ
จ้ะ
ไหนนี่จ้ะ ขาวๆเหรอ
เห็นหนังไก่จ้ะ
อ๋อ
เห็ดดำก็มีแถวนี้มี เจออยู่กลุ่มนึงนี่จ้ะ เห็ดดำเห็ดดำ ขาเหลืองสวย เอ้าข้างนี้ เอ้า เดินหาเดินหาเอามี ขึ้นเป็นเพเลยค่ะ นี่ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะ มันเหมือนเห็ดกินได้เลยนะ
เนาะ
จ้ะนี่
แล้วดูมันเป็นสายเป็น
ยาวไปนู่น
นู่นยาวเป็นสายเป็นแปลกดีเนาะ
นู่น จ้ะ <laughs> ดูยาวไปนั่น
เออ
ไม่รู้เห็ดอีหยังนี่มาถึงนี่เลยนี่
เยอะเลยเป็นสายเป็น
โอ้ยนี่ มาถึงนี่อะพี่ มาถึงนี่เลยจ้ะนี่ เจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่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 ดูนี่โอ้ยดอกสวยนี่ ไปตรงนี้อีกหน่อยนี่ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนี่เห็นไหมนะ ต้องค่อยๆมันพี่เขา งั้นเราเละหมด เห็นไหมจ๊ะ เห็นป่ะจ๊ะ จือโบ จือโบจ้ะนี่ จือโบจ้ะ นี่ค่ะ ปีนี้มันไม่ดกนะ เมื่อตอนปีที่แล้วนะเห็ดดงเห็ดดำดก ปีนี้มันเงียบ
เป็นเพราะเราขุดมันหมดหรือเปล่า
คือคงใช่ค่ะอากาศด้วยแหละพี่ เป็นเพราะอากาศด้วย ไปไหนกันแล้วนะ จอยกับ
เนี่ยมันถ่ายตรงนี้ไหมนี่นี่
หนูถ่ายแล้วค่ะพี่เก็บเลยค่ะจ้ะ ก็เมื่อกี้เขาก็เห็นว่าเราเดินมาทางนี้กันนะ เห็ดมันปูมันปู เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง นี่จ้ะ นั่งไกลนั่งไกล โอ้แตก ขนาดเบาๆแล้วเนี่ย ทำเบาๆแล้วนะเนี่ย มาดามเขาแยกวงไปเลย
มาดามเจ้าเสกคาถาอยู่หมองนั่น
มีอยู่แถวนี้ต้องหาดีๆ
นี่แหละ
แถวนี้
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ โอเคจ้ะ โอเคค่ะตามสะดวก
ดอกใหญ่แท้อันนี้โหงามงาม
ใจจริงๆเลยพี่พร
งามงาม แต่มันแกนแกน
พรหน้าตาดีจริงๆน่าเดินตามสูตรพี่พรตั้งนานแล้ว
แกนแกน นี่เละเละเลยค่ะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ถ้าไม่ได้นครก็ไม่ได้เก็บหรอกเห็ด
ไว้นะน้องจอย
เอาอยู่ค่ะคุณพี่คะ เอาหน้าตางามก็บอกมวนขึ้นหน้าตา ไม่มีใครขี้เหร่พี่
มันมีอยู่พี่มี มาทางนี้ก็ได้นะเก็บนู่น มาเก็บจ้ะพี่เนี่ย เอาหนุ่มเขาเรียกไปนู่นแล้ว <laughs> ไป บอกแล้วว่าป่านี้มันมี จ้าเอ้ยก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้า เอ้ยก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ มาต่อคลิป2กันนะคะไปดูแต่ว่าจะไปอีกที่นึงนะคะ ทีนี้ก็ เอนจอยก็ต้องกลับบ้านก่อนจ้ะ ก็เลยออกจากป่านี้กันเดี๋ยวจะไปป่าใหม่กับมาดามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยเด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะ